สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้ครับเจ้า Ducati795 นะครับ ปี12นะครับยางหน้าหลังเต็มนะครับปั้มหลังแบมโบ้ท่อคู่นะครับลั่นๆยางเต็มนะครับ รถรวมสวยมากนะครับผม อันนี้ไม่อยู่ที่ 8,900 นะครับ รถรวมๆสวยมากนะครับ ยางเยิมเต็มหมดนะครับ มีกระจกปลายแฮนด์ เครื่องสวยหมดนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง ลั่นๆเลยนะครับดูคติ ราคา 119,000 นะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับผม รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับมีบริการจัดส่งนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับที่ร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจเลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ